สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำพริกน้ำส้มค่ะ ไว้ทานกับข้าวขาหมู ทานกับไข่พะโล้ ทานกับอะไรที่แบบแก้เลี่ยนนะคะ ได้หลายๆอย่างเลยเนาะ มีเคล็ดลับด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้าง ค่ะ มีพริกขี้หนูค่ะ กระเทียมไทยค่ะ แล้วก็ข่าซอยค่ะ นี่คือเคล็ดลับของเรา เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็มีใบผักชีค่ะ เกลือป่น น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกก็คือ พริกขี้หนูค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดแล้วค่ะ แล้วก็ข่าเนี่ยค่ะ ตำลงรวมกันเลยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ นี่คือสูตรของเมียช่างเองค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราใส่เกลือป่นไปหน่อยนึงนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะ นี่ค่ะ สูตรนี้เมียช่างคิดขึ้นเองค่ะ เพราะว่าที่บ้านเป็นคนชอบทานข่าค่ะ ก็เลยลองตำใส่ อร่อยค่ะ มันจะหอม ลองไปทำทานดูได้เลย เราทำใส่กระปุกเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีข่าค่ะ ใส่กระปุกใส่ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ คือตั้งทิ้งไว้ได้เลย เราไม่มีส่วนผสมอะไรเยอะด้วย เคล็ดลับค่ะ พริกน้ำส้มเนาะ น้ำส้มเอาไว้ทานกับข้าวขาหมู ทานกับไข่พะโล้ค่ะ แก้เลี่ยน ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายๆ คือแม่บ้านทุกคนทำได้แน่นอน แต่นี่เรามาบอกเคล็ดลับ เรามาแชร์เคล็ดลับกันค่ะ มีเคล็ดลับดีๆ ที่บ้านเมียช่างทำทานก็เอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ ถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ อยากให้เมียช่างทำอะไรให้ดู ทำอะไรให้ทานก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเนาะ หรือไม่เข้าใจในคลิปตรงจุดไหน ช่วงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะคะ รับฟังทุกคอมเมนต์เลยค่ะ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ นี่ค่ะ ตำให้ละเอียดหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นพริกน้ำส้มอะค่ะ แต่แล้วแต่นะคะ บางบ้านอาจจะไม่ชอบละเอียดก็ได้ อยู่ที่เราค่ะ ว่าเราชอบประมาณไหนเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายๆค่ะ โทษทีค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงกันโดยใส่ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะ มันคือพริกน้ำส้มอะค่ะ ก็ต้องใส่น้ำส้มเยอะหน่อยเนาะ 4 ประมาณ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ 6 ช้อนโต๊ะด้วยตามด้วยน้ำเปล่า น้ำต้มสุกนะคะ ที่เย็นแล้วนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต้องใส่นะคะ น้ำตาลทราย อร่อยค่ะ ลองไปทำทานดูมันไม่หวานนะคะ แต่ความหวานแหลมของน้ำตาลทรายจะทำให้พริกน้ำส้มเราอร่อยค่ะ เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชาค่ะ เราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วตอนตำเนาะ เราก็มาใส่ ชิมรสชาติดูได้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม น่าทาน เราทำไว้ทานเองได้ค่ะ เก็บไว้ได้เลย ใช้ได้ค่ะ มันหวานปลาแรมปลาแรม เปรี้ยวแล้วก็หอมข่า หอมกระเทียมไทย ลองไปทำทานดูค่ะ สูตรนี้ แล้วก็ใบผักชีโรยลงไปค่ะ เดี๋ยวแม่ช่างจะใส่ถ้วยให้ดูนะคะ เดี๋ยวในถ้วยจะน่าทานมาก นี่ค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เก็บไว้ทานได้หลายเมนูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเคล็ดลับค่ะ ลับของที่บ้านเลย ขอบคุณนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ